สวีดัสสวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับฟุตบอลประจำวันที่สามสิบเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเรามาสรุปผลพร้อมๆกันเลยนะครับคู่ไหนและลีกไหนนะครับจบเที่ยวไหร่ไปดูกันนะครับเริ่มจากทางด้านลีกแรกเลยเป็นทางด้านลาลิก้าสเปนนะครับคู่แรกนะครับจะเป็นทางด้านอาราเบสพบกับทางด้านบียาเรอัลนะครับอาราเบสเอาชัยชนะไปได้สกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมส่วนทางด้านเรอัลมาดริดนะครับพบทางด้านเอสปันยอนนะครับมาดริดเอาชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับจะเป็นทางด้านบาเลเซียพบทางด้านเรบันเต้นะครับสกอร์ผลออกมาที่เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านบินเบาพบทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับบินเบาเอาชัยชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับผลลาลิก้าสเปนนะครับก็จบไว้เท่านี้นะครับเรามาดูทางด้านกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับมีทั้งหมดถึงสี่คู่นะครับคู่แรกจะเป็นทางด้านนาโปลีพบซาโซโลนะครับเป็นทางด้านนาโปลีเอาชัยชนะไปได้หกประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านคู่ที่สองเป็นกายารีนะครับพบเวโรนานะครับเป็นทางด้านเวโรนานะครับเอาชนะไปได้สกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมส่วนทางด้านซานโดเรียนะครับพบเจนัวซานโดเรียนะครับเอาชัยชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคู่สุดท้ายของทางด้านกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นทางด้านสเปเซียนะครับพบลาซิโอนะครับจบสกอร์ไปด้วยสามประตูต่อสี่นะครับเรามาดูอาลีกหนึ่งนะครับเป็นทางด้านบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับมีทั้งหมดหกคู่นะครับคู่แรกจะเป็นทางด้านไมล์ศูนย์ห้านะครับพบบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ไมล์ศูนย์ห้าเอาชัยชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับพบโบคุมนะครับผมก็เป็นทางด้านโบคุมนะครับเอาชัยชนะไปด้วยสามประตูต่อสี่ส่วนทางด้านคู่ที่สามนะครับจะเป็นทางด้านเอาบวกนะครับพบโคโลนนะครับผมโคโลนเอาชัยชนะไปด้วยผลสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่นะครับผมเรามาดูคู่ที่สี่ของทางด้านบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็จะเป็นทางด้านสตุตการ์ดนะครับพบทางด้านโวบวกนะครับเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านอาร์มิเนียบรีเฟลนะครับกับแอร์ธาบรินนะครับเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านคู่สุดท้ายของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับฮอฟเฟนไฮม์นะครับพบทางด้านไฟบวกนะครับผม ทางด้านไฟบวกนะครับเอาชัยชนะฮอฟเฟนไฮม์ไปด้วยผลสกอร์สามประตูต่อสี่นะครับสำหรับบุนเดสลีกาก็ไว้เท่านี้นะครับส่วนทางด้านพรีเมียร์ลีกนะครับผมมีเตะทั้งหมดหกคู่นะครับคู่แรกนะครับก็จะเป็นทางด้านแอสตันวิลล่านะครับพบนอริชซิตี้เป็นทางด้านแอสตันวิลล่าเอาชัยชนะนอริชซิตี้ไปด้วยผลสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับคู่ที่สองนะครับจะเป็นทางด้าน เซาท์แฮมป์ตันนะครับพบทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับทางด้านคริสตัลพาเลซเอาชัยชนะเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยผลสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่ที่สามนะครับของทางด้านพรีเมียร์ลีกจะเป็นทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผมพบทางด้านลิเวอร์พูลนะครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลเอาชัยชนะไปด้วยผลสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านคู่ที่สี่นะครับของทางด้านพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นทางด้านวัตฟอร์ดพบเบิร์นลี่นะครับเป็นทางด้านเบิร์นลี่เอาชัยชนะวัตฟอร์ดไปด้วยผลสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะครับเรามาดูคู่ที่ห้าของทางด้านพรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นทางด้านวัตฟอร์ดพบไบรตันนะครับไบรตันเอาชัยชนะไปด้วยผลสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามนะครับและคู่สุดท้ายเป็นทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับพบทางด้านแมนซิตี้นะครับผมเป็นทางด้านแมนซิตี้เอาชัยชนะไปด้วยศูนย์ประตูต่อสี่นะครับผมก็จบลงไปแล้วสำหรับสรุป ฟุตบอลประจำวันที่สามสิบนะครับเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดการสรุปผลบอลทุกลีกนะครับ